น้องมะปรางค่ะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะมาเยี่ยมชมสวนของพี่ติ้งนะคะวันนี้ก็มาส่งเกลือจืดให้พี่ติ้งที่ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมืองนะคะจังหวัดพังงาเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะพี่ติ้งนะ
จ้า
จะบอกว่ายังไงนะคะพี่ติ้งบอกว่าถ้าไม่เห็นพ้นคงไม่สั่งซ้ำเป็นครั้งที่สอง เดี๋ยวให้พี่ติ้งแนะนำตัวนะคะค่ะ ก็แถวแถวแกสวนปาล์มประมาณห้าหกสิบไร่แกทำคนเดียวเลยแกบอก <laughs> ค่ะก็เป็นยังไงบ้างนะคะพี่ติ้ง
ก็ต้องทดลองใช้เองก่อนตอนแรกเอามาทดลองใช้เองตอนเห็นพ้นตอนนี้พอว่าครั้งแรกเห็นพ้นแล้วแล้วก็สั่งล็อกที่ซ่องมา ตอนนี้เอามาค่ายด้วยใช้เองด้วย
ค่ะ
กำลังมีคนสั่งเพิ่มเพราะว่าเขามาดูตัวอย่างแล้วมาดูตัวอย่างที่สวนแล้วเขาเห็นพ้น
เข้ามาดูที่สวน
เขาก็ว่าเออเดี๋ยวเขาจะตามด้วย
เขาก็จะฝากสั่งมาทางพี่ติ้งซึ่งแต่ว่าแถวแถวนี้ค่ะมีใครสนใจก็มารับได้กับพี่ติ้งอะเนาะ
นี่ จ้า
เดี๋ยวให้พี่ติ้ง แนะนำว่าปาล์มพี่ชัยไปอะค่ะเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยเรื่องดินดินเป็นยังไงบ้างคะพี่ติ้ง
ดินก็เราใส่แต่ปุ๋ยเคมีสารเคมีมันมันมันก็แข็งนะ แข็งแล้วก็ได้ตัวนี้มารู้สึกว่ามันดีขึ้นจ้าหมอก้อนทางเรื่อง
ค่ะ
ทางเรื่องทางแห้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ใช้เกลือจืดมาก็ดีขึ้นเยอะทางเรื่องจะห้ามไม่มีแล้ว
ถ้าไม่มีจริงในไหนส่วนเนาะ
จ้า
ต่างเที่ยวหมดเลย
เที่ยวหมดเลยแล้วจ้าทางหมอก้อนทางมันฮุบนะ หมอก้อนทางมันฮุบแต่ว่าตั้งแต่เราใช้ตัวนี้มานั่นนะดูทางได้เลยทางอาหมดเลย จะไม่เคยรู้ไม่เคยเยอะพันนี้ แต่ว่าตอนตอนนี้มันยังรบอะหมอก้อนได้ตอนนึงยังสองสามลายแต่ปั๊มชุ่งแล้วนะ
ค่ะปาล์มสิบสองปีแล้วยำเนาะสิบสองปีแล้วซึ่งแกว่าเมื่อก่อนสักช่องสามลายสามสี่ลายนี่ก็มากแล้ว
ต้องใช้เวลานิดนึงประมาณสามสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ อ๋อเดี๋ยวให้ไปดูที่ในสวนปาล์มเนาะ นี่ค่ะอันนี้พี่ติ้งบอกว่าเพิ่งตัดไปใช่ไหมคะ
เพิ่งตัดไปประมาณสักห้าวัน
เพิ่งตัดไปห้าวันแต่ดูความสมบูรณ์ในสวนค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนนี้นะคะ อ่าเป็นตอนนี้ยังลูกรอบคอเลยนะพี่ติ้งนะ
จ้าจ้า
จริง
นั่นน่ะดูสังเกตดูทางได้เลยจ้ะหมอก้อนทางมันฮุบนะตอนนี้ทางจะทางหมดเลยแล้วรู้อ้อทุกลายเลยเลยนะรอบต้นรอบต้นเลย
ค่ะนี่ป๋ามาอยู่กี่ปีแล้วคะพี่ติ้ง
สิบสองปี
สิบสองปี ก็ยังถือว่าได้ผลผลิตอย่างสม่ำเสมอเลยเห็นไหมคะ
จ้าใช่
ค่ะ นี่อันนี้พี่ติ้งบอกว่า เนี่ยทางตอนเล็กมันทุบตอนนี้มันบานคอมันเคี้ยวมาก แล้วดินก็
นั่นอะไรบ้านจนพับไปเลยบางอันมันมันคือมันมันห้ามอ่ะ
มันงามใช่ไหม <laughs> ค่ะถือว่าพอใจไหมคะพี่ติ้ง
ก็ พอใจสำหรับผี
ค่ะซึ่ง
ผีว่าดีดีดีกว่าเดิมนั่นแหละ
ดีกว่าเดิมเยอะ
จ้า
ค่ะซึ่งก็มีคนมาเห็นเขาถามใช่ไหม
ใช่
ถามว่าใช้อะไร พี่ติ้งก็ไม่ห่วงนะพี่ติ้งก็บอกเข้าไป
จะ บ่บ่บ่ไม่ห่วง
ซึ่งพอตอนรอบครั้งที่ผ่านมานี่ก็มีคนฝากครั้งไปด้วย
ใจ
ค่ะ พอตอนนี้ก็ พี่ติ้งก็ใช้ดีแล้วก็บอกต่ออย่างงี้เนาะ
เบาต่อเบาต่อถึงคนที่เอาไปเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเบาต่อไว้อีกแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ติ้ง ค่ะ นี่ทุเรียนนะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะไอให้ให้พี่ติ้ง
นี่ทุเรียนนี่พี่ห้าเดือนเอง
ทุเรียนห้าเดือนนะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะพี่ติ้ง
เออเพิ่งปลูกห้าเดือนเองยายเขนี่เพราะว่าโอ้พี่ว่าโอ้สุดยอด
ค่ะ
สำหรับผีนะห้าเดือนแค่นี้พี่ว่าสุดยอดสำหรับผี
สุดยอดเลยใช่ไหม เมื่อก่อนมันไม่ช่วยใช่ไหมพี่ติ้งวะ
ใช่มันไม่ช่วยถึงเรียนห้าเดือนนี่นี่เรียนนี่ถ้าคนอื่นปลูกปีว่าเร็ว
นี่ห้าเดือนแต่ดูลำต้นนะคะพี่ติ้งใช้เกลือ่จืด
ใช
นี่ดูลำต้นดูสมบูรณ์ อ่านะคะ นี่ยอดพี่ติ้งว่าแตกยอดแกพอใจค่ะ
จะอ้อยศดีมากเลยคือจะไม่มันไม่แตะเมื่อก่อนมันแบบเป็นอยู่ไม่แตะแต่ว่าผีให้ ให้เขาสังเกตขอผีนะมีคนไปใช้นู้นส่วนนู้นก็ก็ไปใช้กับทุเรียนเหมือนกันส่วนนู้น
อ๋อเขาเอาไปใช้เหรอคะ ค่ะ
เขาไปใช้ส่วนเขาไอ้ไอ้คนคนนั้นนั้นเขาไม่ค่อยเชื่อหรอกนะแต่ว่าเขาหมายเห็นก่อผีผีเลยแนะนำว่าเลขว่านะก่อผีผีใช้เกลือจืดก็ว่าเออดีจริงนะเขาเห็นก่อผีเขาเอาไปใส่ทุเรียนของเขาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ตึงเขาเชื่อแล้วไหมตอนนี้
เขาเชื่อเขาเห็นเพราะว่าเขาเห็นเห็น
เชื่อแล้ว <laughs> เขาเห็นจากว่าพี่ติ้งมาใช่เอง
ใช่ คือก็เราทำเองเห็นเองซึ่งไม่ว่าส่วนเขากับส่วนเราติดกัน
ค่ะเขาเห็นว่ามันมันสมบูรณ์นั่นนะผลผลิตมันดี
ใช่ ซึ่งไอ้ส่วนปาล์มก็เหมือนกันนี่นี่ส่วนนี้เขาก็มาเห็นเขาเรามานั่งดูเรามาตัดหญ้ามานั่งคุยกันซึ่งการใช้เขาดูก็ว่าสังเกตดูนะเขาผีตั้งแต่ใส่เกลือจืดตอนนี้เกลือจืดได้พ้นแล้วเขาเห็นพ้นก่อนเราเขาซื้อไปใส่เลยเขาเขาเพิ่งซื้อไปใส่
ค่ะ เขาก็มามาแบ่งต่อจากพี่ติ้งอะเนาะ
ส่ง จ้าจ้า
เดี๋ยว พี่ติ้งว่า อันนี้แบบว่าผีผีส่วนข้างๆก็แบ่งกันไปหมดแล้วนะคะ
จ้า
ซึ่งพี่ติ้งจะตั้งเพิ่มลาว นี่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 ตอนนี้รอบคอเลยพี่ติ้ง ก็น้องมะปราง อยากให้พี่ติ้งยืนยันอีกครั้งว่าพี่ติ้งคือผู้ชายเกิดจืดเป็นคนเดียวสั่งมาใช้จริงๆ ไม่ใช่หน้ามานะคะแล้วก็น้องปรางไม่ได้มามีกาจ้างขาโฆษณาได้นะวันนี้
ใช่ใช่ จ้าจ้าจ้า
มาเยี่ยมกันเฉยๆนะคะโอเคค่ะ
เอามาใช้กับตัวเองแล้วใช้แล้วเห็นพ้นคอยบอกเพื่อน
ค่ะ ซึ่งถ้าไม่เชื่อก็
ถ้าไม่เชื่อมาดูได้เลยที่สวน
ค่ะ
นี่ตอนนี้ก็อยู่ในสวน
ค่ะ ซึ่งอนุญาตไหมคะถ้าว่าใครไม่เชื่อมาได้ตีทวน
ได้ได้โทรมาได้เลย
โทรมาตามได้อ่าเบอร์โทรพี่ติ้งเบอร์ได้คะ
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าสี่ แปดเก้าสามแปดศูนย์สองเจ็ด
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ก็ขอบพระคุณพี่ติ้งมากนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ที่ให้โอกาสน้องมะปรางได้มาเยี่ยมชมสวน